สวัสดีครับวันนี้ผมมาสาธิตการใช้โปรแกรม SmartBiz 366 นะครับไปดูรายการค้าเลยครับ อันนี้จะเป็นรายการเกี่ยวชำระหนี้ค่าใช้จ่ายต่างให้กับเจ้าหนี้ หรือว่าชำระหนี้ต่างๆให้กับเจ้าหนี้นะครับ และบางรายการก็จะมีหัก ณ ที่จ่ายด้วยรายการแรกก่อนครับวันที่ 30 มกราคมชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นะครับเดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนเจ้าหนี้ ยอดยกมาของต้นงวดนะครับ ก็คือบริษัทไฮไฟโอเรนท์ไทยจำกัดมหาชน ยอดเจ้าหนี้ที่ยกมาต้นงวดก็คือ 85,600 ชำระโดยเป็นเช็คธนาคารไทยพาณิชย์สาขาปากช่องครับขอโทษครับสาขาถนนมิตรภาพครับเลขที่เช็ค 0110234 ลงวันที่ 30 เดือน 1นะครับรายการนี้เราไปดูที่โปรแกรมเลยครับอันนี้วิเคราะห์แล้วเป็นรายการชำระเจ้าหนี้แล้วเลือกหัวข้อ Procure to Pay ครับแท็บซื้อและจ่ายเงินนะครับเลื่อนลงมาครับ เมื่อเรารับชำระหนี้ เมื่อเราไปจ่ายหนี้เรียบร้อยเราจะได้ใบเสร็จกลับมาเพราะฉะนั้นเราต้องคลิกหัวข้อนี้ครับจ่ายหนี้ค่าสินค้าได้ใบเสร็จรับเงินนะครับกดปุ่มเพิ่มครับวันที่เราจ่ายปุ๊บวันที่เราจ่ายเราได้ใบเสร็จรับเงินเลยก็คือวันที่ 30 มกราคมครับต่อมาครับตรงรหัสผู้จำหน่ายชื่อผู้จำหน่ายครับเอกสารอิงอ้างอิงเป็นสำคัญจ่ายให้เลือกตรงนี้ครับเอกสารอ้างอิงคลิกไปเลยครับพอดีเราเป็นยอดเจ้าหนี้ยกมาต้นงวดครับก็คือวันนี้ครับต้นงวดก็คือ 31 เดือน 12 ปี 2024ถัดมาอีกวันหนึ่งก็คือต้นงวดก็คือวันที่ 1 มกราคม 2024 ครับอันนี้ครับยอดเจ้าหนี้ยกมาต้นงวดของใบนี้นะครับตรงตามโจทย์ครับของบริษัทไฮไฟโอเรียนไทยครับคลิกเลยครับยอดเงินก็ตรงกันครับ 85,600 ครับอันนี้นะครับยอดตรงกันครับต่อมาครับเราชำระเป็นเช็คครับคลิกตรงนี้ครับคลิกเช็คครับแล้วก็กดเลือกเช็คครับเช็คจ่ายเรายังไม่มีครับเพิ่มข้อมูลเลยครับเลือกที่เช็คก่อนนะครับ 0110234 234เช็คลงวันที่ 30นะครับวันที่ทำเช็คเลยครับวันที่ 30 มกราคม วันที่เช็คก็ 30 มกราคมครับ ครับซิว่าตรงตามโจทย์ไหมครับเช็คลงวันที่ 30 มกราคมครับ เช็คเราจ่ายให้ใครครับไฮไฟโอเรียนไทยครับคลิกเลยครับ ไปเช็คธนาคารไทยพาณิชย์ สาขา ถนนมิตรภาพครับ เช็คขีดข้อไหมครับ เราจ่ายเช็คให้นิติบุคคลควรขีดคร่อม Account Payee Only ครับเป็น เช็คต่างจังหวัดครับ จำนวนเงินในหน้าเช็คครับ 85,600 85,600 ตรงกันไหมครับ85,600 อันนี้ก็ชำระเอกสารนี้ก็ต้องกรอก 85,600 ครับ เอกสารนี้ที่ เอกสารที่เราอ้างอิงมาครับ ส่วนบัญชีเงินฝากครับก็เป็นเช็คกระแสรายวันนะครับ ก็เลือกสมุดบัญชีเงินฝากกระแสรายวันครับ เราตรวจสอบความถูกต้องกันครับ เลขที่เช็ค 0100234 ถูกต้องครับเช็คลงวันที่ 30 มกราคมจ่ายใครครับไฮไฟ โอเรียนไทย เช็คไทยพาณิชย์สาขาถนนมิตรภาพครับสมุดบัญชีเงินฝากนี่ครับ อันนี้เป็นเงินฝากกระแสรายวัน ยอดเงิน 85,600 ชำระเอกสารนี้ 85,600 ครับ ถูกต้องแล้วก็กดบันทึกครับ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้เลขที่เช็คเลยครับ ข้อมูลก็จะดึงกันครับ โอเคหมายเลขอ้างอิงนี้ก็จะมาจาก ที่เรากรอก เลขที่บัญชีธนาคารครับ อันนี้เราก็ บอกเลยว่าเราชำระหนี้โดยการออกเป็นเช็ค 85,600 ครับเมื่อตรวจสอบความตั้งแล้วกดบันทึกได้เลยครับ อันนี้ เราอยากดูว่า เราชำระหนี้แล้วเราจะดูใบเสร็จของเราที่เราออกมาครับกดพิมพ์ กด save ครับ หน้าตาครับ อันนี้เราไปจ่ายชำระหนี้กับไฮไฟไฮไฟก็จะออกใบเสร็จรับเงินเรามาเราก็เอาใบเสร็จไฮไฟนี้มาบันทึกข้อมูลเป็นใบเสร็จรับเงินของเราเหมือนกันครับอันนี้ก็จะบอกเลยว่า ชื่อผู้จำหน่ายก็คือเราไปจ่ายหนี้ให้ใครครับผู้จำหน่ายสินค้าให้เราอันนี้ไฮไฟครับเลขที่เอกสารอันนี้เป็นเลขที่ใบเสร็จของเราแต่อ้างอิงจากนี้ครับ ตัวที่ยอดยกมาของเรา โอเค ครับ อันนี้ก็ยอดเงินครับ อันนี้ชำระเป็นเช็คอันนี้จะ พอดีข้อมูลจะไม่ขึ้นครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ ต่อมาครับรายการค้าถัดไปครับ อันนี้จะเป็น ชำระหนี้ ค่าบริการ ชำระหนี้ค่าบริการ แล้วก็ออกหักภาษีที่จ่ายด้วยครับชำระหนี้ค่าบริการเราไปดู โปรแกรมเลยครับ หัวข้อเดิมครับหัวข้อเดิมครับ จ่ายหนี้ค่าสินค้าและใบเสร็จรับเงินอันนี้ครับกดปุ่มเพิ่มครับ แก้วันที่ครับ เราจ่ายวันที่30มกราคม ครับ เอกสารแล้วก็คลิกที่เอกสารอ้างอิงครับ อันนี้เป็นค่าบริการเราใช้บริการเขา นครราชสีมากรุ๊ปครับคลิกอันนี้นี่เลยครับคลิกเลือกออกมา ครับ ต่อมาครับ อันนี้ ในโจทย์ครับเราชำระค่าบริการเมื่อวันที่23มกราคมจ่ายเป็นเงินสด ก็จะเป็นจะบอกว่าอันนี้เป็นรายการที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่23มกราคม ขอดูตรงนี้ครับนะครับอันนี้ครับเอกสารอ้างอิงอันนี้ครับ23มกราคม 5,000 บาทมีภาษีหักที่จ่าย 3% อันนี้เราก็มา เลือกข้อมูลให้กับใบหักภาษีที่จ่ายครับเป็นมาตรา3แต่ละสะประเภทค่าบริการนะครับ ก็คือ 5,000 บาท บวกแวตอีก350 บาทแต่หัก ภาษีเงินได้หักที่จ่ายออกไปให้บริการหัก 3% ของฐานค่าบริการ 5,000 หักอีก150สุดไปแล้วเราจ่าย 5,200 และต้องออกใบหักภาษีที่จ่ายให้กับลูกค้าด้วย เราชำระโจทย์บอกเราชำระเป็นเงินสดด้วย 5,200 ตอนนี้เราดูข้อมูลและข้อมูลถูกต้องกดบันทึกได้เลยครับ ลองปริ้นเอกสารมาดูครับ อันนี้จะเป็นตัว ใบเสร็จครับพิมพ์หักหน้าที่จ่ายมาดูดีกว่าครับ พิมพ์หักหน้าที่จ่าย นี่ก็จะเป็นหักหน้าที่จ่ายครับ ปุ่มเซฟ เราไปดูหักหน้าที่จ่ายกันครับ อันนี้จะเป็นหักหน้าที่จ่ายครับ ผู้มีที่หักก็คือคนจ่ายเงินครับบริษัทสุทธิพาสครับคนจ่ายให้บริษัทคราวนครราชสีมากรุ๊ปครับเป็นภงด53ครับนิติบุคคลจ่ายนิติบุคคลด้วยกันภงด53จ่ายค่าอะไรครับ อันนี้จะเป็นค่าบริการครับค่าบริการ หัก ร้อยละ3ครับก็คือ 5,000 หัก 3% 150 บาทนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาใบหักภาษีที่จ่ายครับ กดปิดได้เลยครับ ต่อมาครับมีรายการอีกไหมครับ มาลำดับที่ 3 ครับ อันนี้จะเป็นจ่ายค่าไฟ ค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้ง3รายการนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นเงินสดนะครับเอารายการแรกก่อนครับจ่ายค่าไฟฟ้า เป็นเงินสดนะครับ จำนวนเงิน 10,000 บาทครับ ต่อมาครับเรามาจ่ายค่าไฟฟ้าน้ำประปาค่าอินเทอร์เน็ตกันครับเหมือนกันครับเราจ่ายด้วยเป็นเงินสดนะครับก็จะได้รับใบเสร็จมา จากผู้ให้บริการแล้วก็เอาใบเสร็จมาลงบันทึกบัญชีเรามาลงบันทึกในระบบครับแล้วก็เข้าเมนูเหมือนกันเดิมครับใบเสร็จจ่ายหนี้ครับกดปุ่มเพิ่มครับ วันที่ในใบเสร็จก็คือวันที่30มกราคมครับ กดตกลงครับต่อมาเรามาดูเอกสารอ้างอิงครับการจะ บันทึก ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาค่าอินเทอร์เน็ตเราต้องคีย์นี่ก่อนนะครับ ต้องคีย์ใบแจ้งหนี้ให้ได้ก่อนจาก เจ้าหนี้เราเนี่ยต้องเมื่อเราได้ปุ๊บเราต้องคีย์ใบแจ้งหนี้เข้าในระบบไปก่อนถึงจะสามารถชำระได้อันนี้เป็นค่าไฟฟ้าครับอันนี้ผมคีย์ใบแจ้งหนี้แล้วอันเลือกเมนูนี้เลยครับที่ผมคีย์ไว้ยอดค่าไฟ 10,700 บวกอีก700คือค่าแวตครับคลิกเลือกอันนี้เลยครับ อันนี้ข้อมูลก็จะดึงขึ้นมาครับ มาดูข้อมูลที่ดึงขึ้นมาครับเป็นค่าไฟฟ้า ยอด 10,000 บาทบวกแวต 7% ก็ทั้งหมดเป็น 10,700 ครับ ไม่มีหักหน้าที่จ่ายนะครับเป็นศูนย์ชำระเป็นเงินสด ตามรายการนี้ครับ เดี๋ยวขอดูนะครับโอเคครับ ก็เมื่อเช็คแล้ววันที่30เป็นเงินจ่ายค่าหนี้ค่าไฟได้ไปเสร็จรับเงิน ยอด 10,700 รวมแวตเรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลยครับ ต่อมาครับ ไปค่าน้ำประปาครับวันที่30มกราคม กดตกลง เอกสารอ้างอิงที่เราคีย์ใบแจ้งหนี้ครับจากผู้ให้บริการจากค่าน้ำประปานะครับ ก็อันนี้ครับ สาขานครราชสีมานี้ครับ ดูสินค้าที่ดึงมาได้ครับเป็นค่าน้ำประปาครับ300 บาทมีแวต 7% ทั้งหมด320 บาทครับจ่ายเป็นเงินสดครับ ก็ตรวจความถูกร้อยก็ถูกต้องกดบันทึกได้เลยครับ ต่อมาครับค่าอินเทอร์เน็ตครับ ลงวันที่30มกราคม เหมือนเดิมครับเอกสารอ้างอิงเราต้องคีย์ใบแจ้งหนี้ให้ได้ก่อน ใบแจ้งหนี้ค่าอินเทอร์เน็ตของ Advance ครับเลือกได้เลยครับ อันนี้ใบแจ้งหนี้ค่าอินเทอร์เน็ตครับครั้งละ 1,500 มี VAT 7% และมีภาษีหักหน้าที่จ่ายเพราะ ค่าอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นค่าบริการครับไม่เหมือนค่าน้ำค่าไฟอันนี้ถือว่าเป็นการขายสินค้าเหมือนกัน อันนี้หนึ่งก่อนครับค่าบริการ 1,500 VAT 7% ก็คือ105 บาทเป็น 1,605 บาทแต่ต้องหักภาษีหน้าที่จ่าย 3% ถือว่าเป็นการบริการครับ 1,500 หัก 3 ก็หัก45 บาท รวมแล้วที่เราต้องชำระคือ 15,650 บาทเวลาเราชำระเราจ่ายเงินสดไป และก็ต้องมอบนี้ให้ด้วยครับใบหักภาษีหน้าที่จ่ายครับแล้วก็ระบุครับ เป็นค่าบริการรวม 15,000 หักหน้าที่จ่ายครับ ชำระเป็นเงินสดครับกด ชำระเป็นเงินสด 1,560 บาท ตรวจสอบความถูกต้องก็กดบันทึกได้เลยครับ ลองมาดูครับของบริษัท Advance ครับค่าอินเทอร์เน็ตครับมีพิมพ์หักหน้าที่จ่ายออกมาได้ไหมครับ ก็พิมพ์ออกมาได้ครับ ส่วน ค่าไฟฟ้าครับเห็นไหมครับจะไม่มีคำว่าพิมพ์หักหน้าที่จ่ายเพราะเรา set up ค่าไว้เป็นว่าไม่มีหักหน้าที่จ่ายไปครับ กดปุ่ม พิมพ์เลยครับ ดูซิ ก็จะเป็นยอดตามนี้ครับใบเสร็จรับเงินที่ได้จาก ลูกค้ามา ครับ เรามาดูการบันทึกบัญชีครับ เอาเป็น ค่าน้ำประปาครับดู voucher ครับ voucher จะระบุรหัสบัญชีผิดเดี๋ยวต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ต่อมาเป็นการตรวจสอบ ที่เราจ่ายค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา แล้วก็ค่าโทรศัพท์ไปครับว่าบันทึกบัญชีถูกประเภทหรือไม่ครับมาดูรายการแรกครับ ค่าไฟฟ้าครับตอนนี้เรามาเข้าเมนูบัญชีรายวันนะครับ ถามว่าบัญชีรายวันเข้าทางไหนครับ นี่ครับ fin-GL บันทึกรายการวันรายการรายวันครับ อันนี้ บันทึกรายการเนี่ยจะเป็นรายการทั้งหมด22รายการซึ่งเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ก่อนว่าไอ้ค่าน้ำค่าไฟค่าปลาที่เราจ่ายเป็นเงินสดเนี่ย มันอยู่สมุดประเภทไหนครับ นี่ก็จะเป็นสมุด รายวันจ่ายครับเราคลิกตรงนี้ครับรายวันจ่าย เมื่อสมุดรายวันจ่ายปุ๊บเห็นยอดนี้ครับ 10,700 ที่เป็นค่าไฟที่เราจ่ายไปครับเราคลิกเข้าไปดูก่อนครับ คลิกเข้าไปดูเราจะเห็นเลยการบันทึกบัญชีตรงนี้ ใช้คำว่าเจ้าหนี้การค้าที่จริงต้องเป็นค่าใช้จ่ายครับเรากดเข้าไปเลยครับเพื่อแก้ไขครับ ต้องเป็นหมวดค่าใช้จ่าย เราพิมพ์เลยครับว่าค่า ไฟฟ้าสิมีขึ้นไหมเป็นค่าใช้จ่าย มีขึ้นครับนี่ครับเลือกอันที่2ครับเป็นค่าไฟฟ้าครับหมวด5ค่าใช้จ่ายคลิกเลือกเลยครับ ก็จะเป็นเดบิตค่าไฟฟ้าเครดิต เงินสดไปครับโอเคกดอนุมัติรายการเลยครับ อนุมัติรายการปุ๊บลองกลับเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งครับว่าบันทึกบัญชีถูกไหมครับลองกดคำว่าพิมพ์ดู voucher ครับ อันนี้คือจะเป็น voucher ที่บันทึกบัญชีนะครับเราจะเห็นเลยว่ารหัสบัญชีเดบิต หมวด5ค่าใช้จ่ายครับแล้วก็เครดิตสินทรัพย์ออกก็คือเงินสดครับ โอเคอันนี้ก็ถือว่า เรามาบันทึกบัญชีให้ถูกแล้วครับต่อไปค่าไฟต่อมาค่าน้ำประปาครับคลิกเลยครับเลือกอันนี้ครับน้ำประปาที่เราบันทึก321 บาทเราก็จะเห็นว่า รหัสบัญชียังไม่ถูกครับยังไม่เป็นหมวดค่าใช้จ่าย เราคลิกแก้ครับ พิมพ์ค่าน้ำเลยครับ ก็มีค่าน้ำประปาอันที่2ครับ คลิก เลือกได้เลยครับ จะเป็นเดบิตค่าจ่ายคือค่าน้ำประปาแล้วก็เครดิต สินทรัพย์เงินสดออกนะครับกดอนุมัติรายการเลย ต่อมาก็เหลือ ค่าโทรศัพท์ครับอันของบริษัท Advance นะครับคลิกเลือกเลยครับ นี่ก็ยังเป็นเจ้าหนี้การค้าอยู่ครับเราก็มาแก้เลยครับ มีคำว่าค่าอินเทอร์เน็ตไหมครับลอง search ดูก่อนครับ มีค่าอินเทอร์เน็ตครับอันนี้ครับอันที่2ครับ5030304ค่าอินเทอร์เน็ตครับเลือกได้เลยครับ ก็จะเป็นเดบิตค่าจ่ายเป็นค่าหมวดค่าอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็เครดิตเงินสดแล้วก็เครดิตภาษีเงินได้หักที่จ่าย นิติบุคคลนะครับ ก็เรากดอนุมัติรายการได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการนำเสนอครับสวัสดีครับ ต่อมาครับเป็นการบันทึกเงินเดือนนะครับวันที่30มกราคมจ่ายเงินเดือนให้พนักงานนะครับโดยตัดบัญชีจะออมทรัพย์ของบริษัทเข้าบัญชีเงินเดือนของพนักงานนะครับ 50,000 บาทแต่ต้องมีการหักภาษีที่จ่าย700 บาทแล้วก็หักเงินประกันสังคม ในส่วนที่หักจากพนักงานอีก 1,500 บาทครับ ดูวิธีการบันทึกบัญชีเลยครับ เข้าเมนูนี้ครับ Fin and GL นะครับ Fin -GL นี่ครับ แล้วก็แท็บนี้ครับบันทึกรายการรายวันครับ แล้วก็กด ปุ่มเพิ่มครับ เป็นรายการวันที่30มกราคมครับปรับวันที่ก่อน30มกราคม เลือกประเภทสมุดบัญชีครับ อันนี้จะเป็นสมุดรายวันจ่ายครับเราแจกเงินเดือนเป็นเงินสดครับ เลือกรายวันจ่ายครับ คำอธิบายบัญชีครับ ถอน ออมทรัพย์ จ่าย เงิน เดือน พนักงาน 01/68 ต่อมาบันทึก บัญชีเลยครับเดบิตเครดิตบัญชีอะไรบ้างครับเลือกก่อนนะครับ มีอะไร เดบิตก่อนครับ ก็เป็นบัญชีเงินเดือนครับเราลอง search คำนี้ก่อนเงินเดือน ที่เป็นค่าจ่ายครับอันนี้ครับอันนี้รายการที่3นี่ครับ เงินเดือนค่าจ้างนี่ครับ 50,000 บาท ต่อมา เครดิตครับ เครดิตเงินสดครับ เป็นเงินสดครับ เงินสดครับ เงินสดจะเพิ่งใส่ครับเพราะมีรายการ หักออกครับกดปุ่มเพิ่มรายการครับมีสองรายการที่ต้องเพิ่มครับ อันต่อมาครับ มีหักหน้าที่จ่ายครับเราพิมพ์คำว่าหัก พิมพ์คำว่า หัก ขึ้นนะครับ อันนี้ครับเลือกอันที่2ครับภาษีหักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายนะครับเพราะว่าบริษัท หักแล้วยังไม่ได้นำส่งทันทีครับต้อง นำส่งในต้นเดือนถัดไปครับก็ต้องเป็นอันนี้ครับเครดิตอันนี้ครับภาษีหักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายภงด1นะครับ แล้วโจทย์ ค้าง หักหน้าที่จ่าย700 บาทครับแล้วก็กรอกตัวเลข700 บาทครับ ต่อมาอีกอันนึงครับเป็นเงิน ประกันสังคมครับ ประกันสังคม อันนี้จะเป็นประกันสังคมครับเลือกอันนี้ครับประกันสังคมค้างจ่ายครับ เพราะเราต้องหัก จากเงินเดือนของพนักงานมาจ่ายให้ประกันสังคมแต่ละหักปุ๊บยังไม่ได้นำส่งทันทีครับต้องข้ามเดือนก่อน กับอีก 1,500 ตรวจสอบความถูกต้องก่อนครับมีหัก700กับ 1,500 ครับ ก็เหลือ 47,800 เหลือ เป็นเงินสด 47,800 ครับ DK เท่ากันครับตรวจสอบดูก่อนครับ D 50,000 ก็คือค่าจ่ายเป็นเงินเดือนพนักงานรหัสบัญชีเลขขึ้นต้นด้วยเลข5ครับ 50,000 ด้านเครดิตมีอะไรบ้างครับเป็นเงินสด 47,800 แล้วก็เป็นหนี้สินครับพอเรา หักแล้วยังไม่ได้นำส่งทันทีครับก็เป็นหนี้อะไรบ้างครับ หนี้ภาษีเงินได้ภาษีหักที่จ่ายค้างจ่ายของภงด1นะครับ 700เพราะการหักเงินพนักงานอยู่ในพงด1ครับ ต่อมาประกันสังคมครับเป็นหนี้ประกันสังคมอยู่อีก 1,500 เมื่อตรวจสอบแล้วมันที่ถูกต้องเลือกไปบัญชีถูกต้อง ก็กด บันทึกเลยครับ เรียบร้อยครับก็บันทึกเรียบร้อยแล้วครับ